ถ้าคุณเป็นหนึ่งที่เห็นโพสต์นี้ดีใจด้วยนะครับเรามีบุญสัมพันธ์กันที่นี่คือวัดคลองกระพัวอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์โดดเด่นด้วยท้าวเวสสุวรรณขนาดใหญ่ตามความเชื่อกันผีป้องกันภัยเสริมโชคลาภและความร่ำรวยหน้าตาเป็นยักษ์ถือกระบองใหญ่มีบริวารคือพญาปุริสาอาภักกายักษ์สาตาคุริยักษ์เหมะวตยักษ์และก็ยังมีพระนารายณ์บรรทมศิลป์ฐานเป็นวัวซึ่งมีสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ขอพรการคุ้มครองและโชคลาภและการเริ่มต้นสิ่งใหม่ผมไปหามาเพิ่มเติมวัดคลองกระพัวก่อตั้งเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2538 สร้างขึ้นเพื่อทดแทนวัดเก่าบริเวณคลองกระพัวเดิมมาไปเที่ยวพร้อมกันพร้อมแล้วเริ่ม
อ่านว่าคลองกะพัวโอเค
ถ้าดูดวงอาบน้ำมนต์จ้า
จากข้างบนอาจารย์ชื่อพระอาจารย์แล้ว
ศักดิ์สิทธิ์จ้า
พระอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์
ดวงดูเฉพาะตอนบ่ายเพราะว่าถ้าตอนเช้าอ่ะจะพระจะไม่ได้ฉันเพลมีจำนวนจำกัดเหมือนกัน
เป็นแผ่นทองแล้วก็มียันลุ้นกันได้นะครับเป็นกิจกรรมจะเป็นเลขอะไร3ตัวตรงแน่นอน การเติมน้ำมันตะเกียงนะครับใครพบเจอกับแสงสว่างถ้าเจอทางตันเจอปัญหาก็จะเจอทางออก ตีเพื่อเสียงดังกังวานทำอะไรก็ขอให้โด่งดังในทางที่ดีนะครับ การเคาะในครั้งนี้โด่งดังขายทัวร์ได้คนเห็นเยอะๆเปิดการมองเห็นณบัดนี้ ดังๆจ้ะถ้ายิ่งดังยิ่งเห็นเยอะจ้ะ ดังกว่านี้ได้จ้ะ ดังกว่านี้ได้จ้ะ นั่นแหละจ้ะสาธุ999ครับผม
ฝากมีทริปสตอรี่ด้วยนะคะใครอยากจะไปต่างประเทศ
เราเดินมานะครับ ตรงข้างๆกับอุโบสถนะครับจะเป็นท้าวเวสสุวรรณขนาดใหญ่ความเหนื่อยของเราเหมือนกับการทำงานถ้าเราทำงานเยอะเราก็อาจจะประสบความสำเร็จเยอะเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องเหนื่อยเป็นเรื่องธรรมดาครับเกิดมาเป็นมนุษย์อลังการองค์พระใหญ่มากครับไปครับได้เลขเรียบร้อยละแล้วเราก็ไปซื้อขอให้ทุกท่าน enjoy กันทุกคนครับ